สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ สามจุดยี่สาม นะครับ โจทย์บอกว่าข้าวเปลือกราคากิโลกรัมละ สิบห้าจุดสองห้า บาทนะครับ ถ้าซื้อข้าวเปลือก สี่ กิโลกรัมนะครับ สี่จุดศูนย์ กิโลกรัมนะครับ ให้ธนบัตร ห้าสิบบาท สอง ใบนะครับ สอง ฉบับนะครับ จะได้รับเงินทอนกี่บาท โจทย์ถามได้รับเงินทอนกี่บาท เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ราคาข้าวเปลือกก่อนนะครับว่าราคาข้าวเปลือก สี่ กิโลกรัมเนี่ยกี่บาทนะครับ จากตรงนี้นะครับใช้อะไรครับ ทำไงครับ ใช้เครื่องหมายคูณนั่นเองนะครับ เราจะหาราคาข้าวเปลือกทั้ง สี่ กิโลกรัมก่อนนะครับ โดยการคูณนะครับ คูณยังไงครับ ก็เอา สิบห้าจุดสองห้า ตั้งนะครับ คูณด้วยอะไรครับ สี่จุดศูนย์ ก็คืออะไรนั่นเอง ก็คือ สี่ นะครับ ศูนย์หลังจุดศูนย์หลังจุดทศนิยมนะครับ ไม่มีค่านะครับ ถ้า สี่จุดศูนย์ นะครับไม่มีค่านะครับ แต่ถ้าเป็น สี่จุดศูนย์หนึ่ง อย่างนี้มีค่านะครับ ตัดทิ้งไม่ได้นะครับ ตัดทิ้งไม่ได้นะครับ อย่างนี้ เผื่อใครไม่เข้าใจนะครับ ตัดทิ้งไม่ได้นะครับ ถ้าถ้าเป็น สี่จุดศูนย์ นะครับ ตัดทิ้งได้ แต่ถ้าเป็น สี่จุดศูนย์หนึ่ง อย่างนี้ตัดทิ้งไม่ได้นะครับ ต้องคงไว้เหมือนเดิมนะครับ อย่าไปตัดเขานะครับ อืม โอเคนะครับ ทีนี้อย่างที่บอกครับ สี่จุดศูนย์ นะครับ ศูนย์หลังจุดนะครับ ไม่มีค่านะครับ เพราะฉะนั้นตัดทิ้งไปได้เลย อ่ะ แล้วก็คูณเลขกันตามปกตินะครับอ้อมีทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ ใส่ไว้ด้วยนะครับ เผื่อกันลืมนะครับ เราจะใส่คืนให้ตอนคูณหาผลลัพธ์เสร็จนะครับ ห้า สี่ ยี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสองนะครับ สี่ สอง แปดทดสองเป็น สิบ ทดหนึ่ง ห้า สี่ ยี่สิบ ทดหนึ่งเป็น ยี่สิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดสอง สี่ หนึ่ง สี่ ทดสองเป็น หก นะครับ แสดงว่า อ่ายังไม่เสร็จครับ ได้ หกพันหนึ่งร้อย แล้วก็ต้องใส่คืนทศนิยมไปกี่ตำแหน่งครับ สอง ตำแหน่ง ก็กลายเป็น หกสิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ อย่างที่บอกครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ หรือจุดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ กี่กี่กี่หลักแล้วแต่นะครับ ไม่มีค่านะครับ เพราะฉะนั้นตัดทิ้งไว้ได้เลย เหลือตอบถ้วนๆเท่าไหร่ครับ หกสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะครับ อ่า เหลือ หกสิบเอ็ด บาทนะครับ หกสิบเอ็ด คืออะไรครับ ราคาข้าวนะครับ ราคาข้าวนั่นเอง เขาบอกว่าให้ธนบัตร ห้าสิบ บาทนะครับ สอง ฉบับนะครับ ห้าสิบ บาทนะครับ สอง ฉบับก็คือ ห้าสิบ คูณ สอง ได้ หนึ่งร้อย เขาให้เงินไปกี่บาทครับ หนึ่งร้อย บาทนั่นเอง แต่ราคาข้าวเปลือกกี่บาทครับ นี่ไงครับ หกสิบเอ็ด บาทนะครับ เขาจะได้เงินทอนกี่บาทครับ ก็ สิบ ลบหนึ่งเหลือ เก้า นะครับ เก้าลบหกเหลือ สาม นั่นเองครับ ตอบ สามสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ เป็นคำตอบครับ